โอเคนะวันนี้เราจะมารีวิววัน เออไม่ใช่ เราจะมารีวิวบาร์บี้นะ ตัวนี้ ชื่อว่าแท็กนะหัวล้านนะ นี่รองเท้ารองเท้าจะเป็นแบบนี้ เท้า เนี่ย เนี่ยจะเป็นแบบ ชื่อว่ามิวซ่า ผมสีชมพู รองเท้าสวยมาก เท้าเป็นอย่างนี้ ของปลอม นี่ก็ของปลอม
บ่เคยเข้ากับผู้ไทย
นี่ชื่อว่าบลูมของปลอม รองเท้า เป็นแบบนี้ โอ้ยโอ้ย รองเท้าจะเป็นแบบ
อาบบ้านมา
นี้มีถุงเท้า
ไปอาบน้ำเย็น
ของปลอม อันนี้ส่งมาจากต่างประเทศ ส่งมาจากต่างประเทศนะ ชุดมัน จะเป็นคนไกล จะเป็นชุดมัน รองเท้าจะเป็น ที่จริงรองเท้ามันไม่เป็นแบบนี้หรอกเราทำหาย ดูดิมันมีถุงมือด้วย แต่เราไม่เอาออกมา ของแท้ ต่อไป อันนี้เอาเลย
อาบตลอดเลย
นี่ ของแท้ หักเท้าได้ แขน ตุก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  รองเท้าเป็นแบบนี้ รองเท้าก็ นี่ ต่อไป วันนี้ ของแท้ รองเท้า รองเท้าไม่เหมือนกันนะ นี่ชื่อว่าบาร์บี้ นี่ชื่อว่าบาร์บี้นะ ของแท้ หักแขนได้ค่ะ รองเท้าจะเป็นแบบ รองเท้าของแท้ นี่ นี่นะ ชุดเป็นแบบ
ไปเล่นน้ำเพิ่นติ
ของแท้ หาข้อเท้าได้ แต่มันจะทำแบบนี้ได้ด้วย
อืมบ่
นี่ เนี่ยปิ้ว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  เพราะว่ามันเป็นแบบเนี้ย ดูนะ เนี่ย มันเป็นแบบ ยางๆอ่ะ แล้วคนน่าจะ มองไม่เห็นหรอกนะ ช่างเถอะ แต่ก็เลยนะมันจะมีชุดนางด้วย ชุดนางเราทำเอง แล้วก็จะเป็นพวกรองเท้านะ นี่ รองเท้า น้องก็ต้องทำแบบนี้ นี่นะ มันมันจะเป็นแบบนี้นะ ของแท้ เออ มันจะ มันแบบแบบเนี้ย มันไม่ได้ขาดนะ จะเป็นแบบนี้นะสองโอ้ย นี่เลยสองข้างเปิดปิดได้ ก็จะไปก็จะเป็นแบบนี้ เราทำมันหายข้างหนึ่งเลย อันนี้ก็เราก็ทำหายข้างหนึ่ง ต่อไปรองเท้าซินเดอเรลล่า
โอ้ยราคางานแห้ง
อุ้ย ซินเดอเรลล่า นะ สำหรับวันนี้แล้วก็บ๊ายบาย